ครับวันนี้ผมเพิ่งได้รับข่าวมาข่าวหนึ่งนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ข่าวเกี่ยวกับผมหรอกมีน้องคนหนึ่งเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะครับก็คือเขาเนี่ยจะไปกู้ซื้อบ้านนะกู้ร่วมกับสามีนะครับแล้วก็คือพูดง่ายมีความฝันที่อยากจะมีบ้านนะแต่ตอนเนี้ยนะล่าสุดเนี่ยนะครับธนาคาร รีเจ็คนะปฏิเสธการขอสินเชื่อ นะแล้วบ้านที่ขอกู้ไปเนี่ยราคาไม่ถึงห้าล้านบาท นะอันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยพยายาม คือน้องเขาเนี่ยมีประวัติเครดิตบูโร กับสามีเนี่ยนะครับ คือให้ผมเนี่ยวิเคราะห์เนี่ยคือ ประวัติจ่ายตรงแต่ว่าแบงก์อาจจะมองว่ามีภาระหนี้สูงนะครับทั้งสามีภรรยาเลยนะต้องบอกเลยว่าตอนนี้ใครที่จะกู้บ้านต่ำกว่าห้าล้านบาทเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับตอนนี้นะครับปัญหาหนี้ครัวเรือนของไทยเนี่ยหลายๆคนรู้อยู่แล้วล่ะครับว่าตอนนี้มันเป็นยังไงนะแล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะน้องที่ผมเล่าให้ฟังแต่ก็คงไม่ต้องเอ่ยชื่อเอ่ยเสียงเขาไปละกันนะครับแต่ว่าเป็นน้องที่มาปรึกษา เกี่ยวกับสินเชื่อกับผมนี่แหละนะก็ บอกเลยบอกเขาไปว่าตอนนี้ยังไม่ต้องยื่นกู้อะไรละนะครับบอกว่าน่าจะ ค่อยๆลดหนี้ลงดีกว่านะครับภาระหนี้ที่มีอยู่นะครับแล้วก็บังเอิญบังเอิญมีผ่อนรถด้วยไงก็เลยทำให้กู้บ้านผ่านยากแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เท่าที่ผมดูข้อมูลเขาเนี่ยนะมันน่าจะน่าจะเป็นไปได้แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่อนุมัตินะครับอ่ะก็เลยต้องบอกว่าวันนี้จะคุยกันถึงเรื่อง หนี้ครัวเรือนนะครับหนี้ครัวเรือนของไทยเนี่ยตอนนี้ มันเริ่มสำแดงเดชแล้วนะฮะก็คือ ปัญหาหนี้ครัวเรือน ใครเป็นหนี้เป็นสินอันนี้รู้อยู่แล้วเป็นปัญหาแต่ตอนนี้มันไปกระทบกับคนที่ กำลังจะกู้นะโดยเฉพาะกู้ซื้อบ้านนะเพราะว่าธนาคารเรียกว่า เรียกว่าถ้าถ้าเป็นมวยตั้งการ์ด <laughs> ตั้งการ์ดสูงเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหนื่อยนะตอนนี้แบงก์ชาติเนี่ยนะครับเขาบอกว่าสินเชื่อบ้านนะครับในกลุ่มที่มี ราคาบ้านเนี่ยต่ำกว่าห้าล้านบาทนะครับ มีการอนุมัติลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับเนื่องจากธนาคารหันมาปล่อยกู้ในกลุ่มที่มีศักยภาพ ในการชำระหนี้สูงคือบ้านราคามากกว่าห้าล้านบาท เหตุการณ์นี้นะครับสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงของนโยบายสินเชื่อของธนาคารเกือบทุกธนาคารในตอนนี้นะต้องบอกว่า สมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าบ้านต่ำกว่าสามล้านเนี่ยอนุมัติยาก ตอนนี้กลายเป็นว่าบ้านต่ำกว่าห้าล้านอนุมัติยากเหมือนกันแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับคุณอัจนาล่ำซำนะครับนามสกุลนี้น่าจะเป็นธนาคารกสิกรไทยแต่ไม่ใช่คุณอัจนาเขาอยู่แบงก์ชาติ เขาบอกว่า ธนาคารต้องระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อรายย่อยมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะสินเชื่อบ้าน เนื่องจากอะไรฮะเนื่องจากคุณภาพหนี้ที่ลดลงคุณภาพคนกู้อะลดลง นะส่งผลให้ธนาคารต้องมุ่งเน้นการปล่อยกู้ในกลุ่มลูกค้าที่มีรายได้สูงขึ้น นะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะต้องบอกว่า อืมชื่อคลิปวันนี้ผมอาจจะใช้ชื่อว่านะ ธนาคารไม่สนใจคนกู้บ้านต่ำกว่าห้าล้านเมิน <laughs> เมินเลยนะอ่ะใครที่ ใครที่จะกู้ซื้อบ้านเกินห้าล้านบาทได้เอางี้แล้วกันบ้านราคาห้าล้านบาทเนี่ยเส้นแบ่งมันอยู่ตรงนี้ฮะ เอ่อบ้านราคาห้าล้านบาทเนี่ยมันจะผ่อนประมาณนะ ผ่อนประมาณเอาสมมุติว่าล้านละ เจ็ดพัน นะเต็มแม็กเลยนะครับผ่อนล้านละ เจ็ดพัน เจ็ดพัน คูณห้าล้านเท่ากับ สามหมื่นห้าพัน นะตีซะว่า ดี เอส ดี เอส อาร์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน คูณสอง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีเงินเดือนไม่ต่ำกว่า เจ็ดหมื่น บาท คนต้องคือตอนนี้พูดง่ายคือธนาคารจะโฟกัสคนที่มีเงินเดือนมากกว่า เจ็ดหมื่น บาท แล้วจะผ่อนบ้านเดือนประมาณ สามหมื่น กว่าบาทแต่อันนี้คุณต้องไม่มีผ่อนรถนะ ถ้าคุณมีผ่อนรถเข้าไปอีกคุณต้องมีเงินเดือนมากขึ้นอีก นะเอาเป็นว่าตอนนี้ผมเอาคร่าวๆเลยคุณต้องมีเงินเดือนประมาณ เจ็ดหมื่น อัพและต้องไม่มีหนี้สินพลุงพลังคุณถึงจะกู้ซื้อบ้านได้ง่าย ไม่งั้นยากและเหนื่อยแน่นอนนะครับ อ่ะทีนี้มาดูสรุปสถานการณ์กันดีกว่านะตอนนี้เขาบอกว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย ธนาคารเข้มงวดการปล่อยสินเชื่อบ้านมากขึ้น นะเน้นกลุ่มบ้านที่มีมูลค่าเกินห้าล้านบาท นะครับสินเชื่อบ้านที่ต่ำกว่าห้าล้านบาทจะถูกปฏิเสธสินเชื่อมากขึ้นเนื่องจากหนี้เสียเพิ่มขึ้น เออนะทีนี้ <coughs> แหมเหนื่อยเลย <laughs> ฟังแล้วปวดหัว <laughs> ปวดหัวเลยนะอืมคือ เมื่อสัก สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรายังได้ยินได้ฟังกันอยู่ว่า ธนาคารมุ่งเน้นบ้านราคาสามล้านอัพตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับไม่กี่เดือนนะขยับเป็นห้าล้านไปแล้ว นะตอนนี้มีรายงานจากเครดิตบูโรว่าปีที่แล้วเนี่ยการเปิดสินเชื่อบ้านเนี่ยคือมีการเปิดสินเชื่อบ้านใหม่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามแสน สามจุดสาม แสนล้านบาทปีที่แล้วนะปีที่แล้วปีหกหกนะมีกู้บ้านกันทั้งหมดเนี่ยประมาณ สามแสนสามหมื่น ล้าน แต่ว่าไตรมาสแรกของปีนี้นะครับ มีการอนุมัติสินเชื่อบ้านใหม่ไปแค่ ห้าจุดเก้า หมื่นบัญชีนะครับแต่มูลค่าเท่าไหร่ไม่รู้นะเขาไม่ได้บอกนะ แล้วก็หนี้เสียเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น สองแสน ล้านคือเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน นะหนี้เสียบ้านเพิ่มขึ้นจากหนี้เสีย บ้านปีที่แล้วเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวเลขที่เขาเรียกว่ามีนัยสำคัญที่ค่อนข้างที่จะ น่ากังวลนะน่ากังวลน่ากังวลสำหรับแบงค์นะ <laughs> แต่เราคงไม่ต้องไปกังวลกับเขาหรอกเพราะเราไม่ได้เป็นคนปล่อยกู้นะ ทีนี้เขาบอกว่ากลุ่มเสี่ยงนะครับตอนนี้คือมียอดหนี้ค้างชำระ ที่เป็นหนี้จ่ายไม่ตรงนะฮะแต่ว่าเกินเก้าสิบวันเนี่ย มีอยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด แสนล้าน นะครับ ในไอ้หนี้ที่จ่ายไม่จ่ายไม่ตรงแต่ไม่เกินเก้าสิบวันเนี่ย หนึ่งจุดแปด แสนล้าน หนึ่งจุดสอง แสนล้าน หนึ่งจุดแปด แสนล้านเนี่ย แต่ว่า หนึ่งจุดสอง แสนล้านเนี่ย ใน หนึ่งจุดแปด เนี่ยคือ หนึ่งจุดสอง ใน หนึ่งจุดแปด เนี่ยเป็นหนี้ธนาคาร รัฐ เป็นส่วนใหญ่ นะฮะธนาคารรัฐมีอะไรบ้างนะที่ปล่อยสินเชื่อบ้านหลักๆก็น่าจะเป็นธอส.กับออมสิน นะครับอันนี้ก็ ดีนะเขามาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ถ้ามีหุ้นอยู่ในตลาดหลักทรัพย์อาจจะตกในหน้าก็ได้ใครลองไปดู งบกำไรขาดทุนของธอสผมไม่แน่ใจมีเปิดเผยหรือเปล่านะอ่าลองไปหาข้อมูลกันดูแล้วกัน อืมนะครับ ทีเนี้ยตอนนี้ต้องมาดูว่า หลังจากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ยธนาคารแต่ละธนาคารเนี่ยเขาจะไปกันยังไงนะ เริ่มกับที่แบงก์แรกนะครับ ซี ไอ เอ็ม บี นะ ซี ไอ เอ็ม บี ตอนนี้ต้องบอกว่าหันมาโฟกัสกลุ่มลูกค้า บ้านราคามากกว่าห้าล้าน นะเกียรตินาคินภัทรก็เหมือนกันจะเน้นบ้านราคา ห้าถึงเจ็ด ล้าน ส่วนไทยพาณิชย์ก็ห้าล้านเหมือนกันเอาสรุปก็คือ ซี ไอ เอ็ม บี เกียรตินาคินไทยพาณิชย์เนี่ยเล่นบ้านราคาห้าล้านหมดนะครับต่ำกว่านี้ไม่เอาจริงๆเนี่ย เออ มันก็ประมาณนั้นนะคือล่าสุดเนี่ยผม <coughs> ไป หลายคนอาจจะพอทราบนะฮะว่า Antonio ของเราเนี่ยปล่อยกู้ด้วยนะเราก็ไปปล่อยกู้ให้กับลูกค้ารายหนึ่งที่ ที่ขอนแก่นนะครับสร้างบ้านขาย นะเราก็ไป support เงินทุนให้นะตอนนี้ก็คือบ้านเสร็จละแล้วก็บ้านหลังหนึ่งเนี่ยกว่าจะโอนได้เนี่ย ต้องเปลี่ยนตัวคนซื้อเนี่ยประมาณ สามสี่ คนน่ะถึงจะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงคือเนื้อคู่เนี่ยมีเข้ามาเยอะแต่มันสุดท้ายเขาเรียกว่าลองทดลองแต่งกันอยู่แล้วไปไม่รอดจริงๆไม่ใช่แบบนั้นหรอกคือหมายความว่าบ้านหลังนึงที่จะขายเนี่ยมันจะมีคนสนใจซื้อแต่ว่าปัญหาคือกู้ไม่ผ่านหลังนึงเนี่ยจะต้องไอ้นี่สนใจกู้ไม่ผ่านไปเปลี่ยนใหม่กู้ไม่ผ่านเปลี่ยนใหม่ประมาณสักคนที่สามคนที่สี่ถึงจะประสบความสำเร็จในการกู้ผ่านเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องสกรีนค่อนข้างยากนะเพราะฉะนั้นตอนนี้บ้านที่ต่ำกว่าห้าล้านเหนื่อยเหนื่อยแบงก์สกรีนค่อนข้างเยอะยากมากๆแล้วก็อย่างลูกค้าผมเนี่ยที่ผมไป support เงินเงินกู้ให้เขาเนี่ย บ้านต่างจังหวัดเนี่ยนะครับราคาเฉลี่ยส่วนใหญ่ที่มัน สองจุดห้า ถึง สาม ล้าน range อยู่ประมาณเนี้ย นะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสี่ ห้า ห้าสิบวา หกสิบวาเนี่ยจะอยู่ประมาณสองล้านห้าถึงสามล้านราคาซื้อขายเป็นราคาที่ แบงค์ไม่ค่อยเล่น เพราะฉะนั้นตรงนี้เหนื่อยนะครับ อ่ะทีนี้ เรื่องดอกเบี้ยล่ะเขาบอกว่าหลังจากที่ไอ้บ้านราคาห้าล้านมันไม่ค่อยเล่นกันแล้วใช่ไหมแบงค์อ่ะมันก็ไปเล่นราคาเกินห้าล้านเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าไป support ดอกเบี้ยตรงนั้นนะให้ผู้กู้นะครับก็คือพูดง่ายคือแข่งราคากันตรงนั้นแต่ไอ้บ้านสามล้านต่ำกว่าห้าล้านเนี่ยไม่แข่งราคาละนะไม่แข่งเลยนะแต่ว่าบ้านเกินห้าล้านในแบงค์แข่งลดดอกเบี้ยให้ลูกค้านะครับก็เลยแข่งขันดอกเบี้ย ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่าดอกเบี้ยบ้านในช่วงสามปีแรกเนี่ย มันอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้อ่า fix fix สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพอลอยตัวเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับผู้กู้นะฮะจะต่อรองกันได้มากน้อยแค่ไหน ตอนนี้หลายๆแบงค์เนี่ยนะครับมาหันเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์นะครับไม่ค่อยกู้สินเชื่อบ้านเพื่อซื้อบ้านกู้เพื่อซื้อบ้านหรือ housing loan อันนี้ไม่ค่อยเน้นละปีนี้จะมาเน้นสินเชื่อบ้านแลกเงินนะครับ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยทำไม่ได้เพราะว่าสินเชื่อบ้านแลกเงินนะคือสินเชื่อที่ คุณต้องมีบ้านอยู่แล้วนะครับแล้วก็ คืออาจจะมีบ้านที่เป็นเขาเรียกว่าโฉนดลอยไม่มีภาระจำนองไม่มีภาระผูกพันอันเนี้ยเอาบ้านไปตึงกับแบงค์ได้เลยเหมือนกับเอาไปลงรับจำนำอ่ะต้องง่ายๆก็คือมีบ้านอยู่ประเมินมาห้าล้านเอาไปตึงกับธนาคารเลยอาจจะได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ออกมาเอาเงินมาใช้นะครับอันนี้เป็นสินเชื่อเขาเรียกว่าสินเชื่อบ้านแลกเงินหรือสินเชื่ออเนกประสงค์ปีนี้นะครับ คาดว่าแบงก์จะมารุมมาตุ้มกับสินเชื่อประเภทนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็คาดว่าจะเติบโตประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะครับอันนี้คือสินเชื่อบ้านแลกเงินนะเอาเป็นว่าก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆท่านนะครับที่มีความฝันที่อยากจะมีบ้านนะครับก็ค่อยๆสร้างโปรไฟล์ตัวเองขึ้นมานะครับ ลดหนี้ นะลดภาระหนี้ลงนะครับแล้วก็พยายามสร้างเงินออมเก็บเอาไว้ยังไม่ต้องรีบยังไม่ต้องรีบยังไม่ต้องรีบกู้ถ้ายังไม่พร้อมเดี๋ยวจะ เขาเรียกว่าไงเดี๋ยวจะเฟลแล้วจะเสียความรู้สึกหลายๆคนในเวลากู้บ้านจะเครียด รอธนาคารโทรมาเมื่อไหร่จะอนุมัติผ่านไปวันแล้ววันเล่าเครียดฟุ้งซ่านพรุ่งนี้จะโทรมาไหมจะได้บ้านเมื่อไหร่คือจะวนเวียนอยู่กับคำถามเมื่อไหร่แบงค์จะโทรมาคือหลายคนเนี่ย เวลาไปกู้บ้านอย่างล่าสุดเนี่ยผมก็เหมือนกับผมไปตอบคนคนพูดหยาบๆสไตล์ผมคือไปกวนตีนเขาอะคือเขาก็ ไลน์มาหาผมว่าพี่ครับผมกู้ธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับเขาบอกมาแบบนี้ครับแล้วก็เขาพูดมาแบบนี้ครับพี่ว่าจะอนุมัติไหมครับแล้วถ้าจะอนุมัติจะอนุมัติเมื่อไหร่ครับ ผมก็บอกตอบตอบกลับไปหาเขาว่า ก็ถามคนทำเรื่องให้คุณดี <laughs> ถามผมทำไม ถามไปเลยว่าจะอนุมัติไหมจะอนุมัติเมื่อไหร่ถามเขาไปเลยฮะ นะผมตอบฟันธงไม่ได้แต่ผมพอเข้าใจแล้วว่าคนที่เขาเรียกว่า เอ่อกำลังกู้ซื้อบ้านอยู่เนี่ยจะมีความเครียดความฟุ้งซ่านความกังวลอยู่ตลอดเวลานะแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าเอาใจช่วยให้ทุกคนมีบ้านนะกันนะครับเพราะว่าตอนนี้นะต้องบอกว่ากลยุทธ์ต่างๆของธนาคารเนี่ยนะเปลี่ยนนะครับตอนนี้มุ่งเน้นไปที่กลุ่มกลุ่มคนที่มีศักยภาพสูงอย่างที่ผมบอกว่าเน้นบ้านที่เกินห้าล้านคือคนต้องมีเงินเดือน เจ็ดหมื่น อัพนะครับ เจ็ดหมื่น อัพอัพเลยนะถึงจะกู้ผ่านนะก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับก็ เพื่อนๆคิดเห็นเป็นยังไงนะครับก็คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับใต้ คลิปนี้นะครับในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปละก็อย่างที่บอกเป็นกำลังใจให้เน้นอีกทีนะครับ สร้างโปรไฟล์ตัวเองดีๆนะครับไม่ว่าคุณจะซื้อบ้านต่ำกว่าห้าล้านหรือสูงกว่าห้าล้านคุณก็ต้องสร้างโปรไฟล์ตัวเองดีๆโปรไฟล์ตัวเองดีๆคืออะไรครับสำคัญที่สุดคือ หนึ่ง ประวัติผ่อนชำระดี สอง ต้องลดภาระหนี้ลง ก่อนที่จะกู้ให้เห็นเป็นนัยสำคัญนะเช่นคุณจะยื่นกู้มีภาระหนี้เท่านี้ผ่านไปสักหกเดือนก่อนยื่นกู้เนี่ยหกเดือนที่แล้วคุณมีภาระหนี้เท่านี้หกเดือนหลังนี้คุณหนี้ลดลงนะ พอหนี้ลดลงเกิดอะไรขึ้นหนี้ลดลงมองว่าหนึ่ง บางบางคนเนี่ยผ่อนตรงอย่างเดียวแต่หนี้ไม่ลดอันนี้ไม่ดีถ้าเกิดผ่อนตรงด้วยหนี้ลดด้วยอันนี้ดี นะครับสอง ต้องมีเงินออม นะครับหลายคนถ้าเป็นเงินออมที่เป็นเงินออมที่เป็นการผ่อนดาวอันนี้โอเคอยู่แล้วแต่ถ้ามีเงินออมเป็น เขาเรียกเงินก้นถุงอ่ะมันจะยิ่งดูดีเข้าไปใหญ่นะครับก็ฝากกันไว้นะหลักๆมีแค่นี้แหละที่สำคัญในการกู้ซื้อบ้านให้ผ่านนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะฮะขอบคุณนะครับอย่าลืมกด ติดตามกด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับไปแล้วครับกดไลค์กดแชร์ด้วยก็ดีนะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ